สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของเก่าเก็บสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจนะครับผมรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมรายการไหนสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือเบอร์ ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับผม สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขนะครับผมขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมได้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด รายการหรือว่า ยี่สิบเจ็ด หมายเลขนั่นเองนะครับก็จะเรียงตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์นะครับมาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่ใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องเข้าไปนะครับแล้วก็มาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันใน อี พี นี้กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับผมเป็นพระนางพญานะครับพี่ๆพิมพ์เข่าโค้งนะครับผมขออนุญาตนะครับนำนะครับผมเป็นการ์ดประกาศนียบัตรนะครับผมออกมาลงกล้องนะครับ ออกมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมแล้วก็ลงกล้องที่ผิวขององค์พระองค์นี้กันนะครับ นี่นะครับผมจะเป็นพระนางพญานะครับผมพิมพ์เข่าโค้งนะครับผมเนื้อดินเผานะครับกรุนะครับผมวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมท่านใดที่เช่าไปแล้วนะครับก็จะได้รับพร้อมกันแบบนี้เลยนะครับผมทั้งสองรายการแบบนี้เลยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับพี่ๆรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับ สำหรับนะครับผมพระนางพญานะครับผมพิมพ์เข่าโค้งนะครับพี่ๆหมายเลขที่ หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ลองดูองค์นี้กันได้นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ เป็นรายการหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันใกล้ๆนะครับผมดูกันชัดๆนะครับ พี่ๆนะครับผมสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมนี่นะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันที่ช่องทางการติดต่อที่ผมได้ขึ้นไว้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขถัดมาครับหมายเลขที่สองนะครับผมรายการนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่นะครับหลวงพ่อเงินนะครับผมเป็นพิมพ์นิยมนะครับผมเนื้อโลหะผสมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับหมายเลขนี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับพี่ๆให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเป็นรายการที่สองนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับดูผิวกันได้เลยนะครับผมเป็นพิมพ์นิยมนะครับ หมายเลขนี้ก็แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ แปดร้อยบาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับผมหมายเลขที่สองนะครับ นี่นะครับ แปดร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมรีบติดต่อรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับ พระทุกองค์นะครับผมที่ พี่ๆนะครับผมได้เช่าบูชาไปนะครับผมก็จะสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการนะครับผมอันนี้ผมเน้นย้ำให้เลยนะครับ นี่นะครับผมดูผิวองค์นี้กันได้นะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นใต้ฐานนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่สองนะครับผมแปดร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสามนะครับผมอันนี้เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับหมายเลขนี้นะครับหกร้อยบาทนะครับ สำหรับพระปิดตาพ่อแก้วนะครับพี่ๆหมายเลขสามนะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมดูนะครับผิวนะครับผมสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ รายการที่สามนะครับพี่ๆ ดูนะครับผมผิวนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หกร้อยบาทนะครับผมพร้อมเลี่ยมเก็บผิวเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญพ่อกวยนะครับพี่ๆเหรียญกลมนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ หกห้าศูนย์นะครับพี่ๆหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับ เหรียญกลมพ่อกวยนะครับผมที่มีรอยจานแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหลวงพ่อกวยนะครับชุตินาทโรนะครับ วัดโคสิตารามนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่สี่นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ รายการนี้นะครับผมนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นเขี้ยวเสือนะครับพี่ๆองค์นี้ที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับองค์นี้ผมได้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมเป็นเขี้ยวเสือยาวนะครับของหลวงพ่อปานนะครับพี่ๆวัดคลองด่านนะครับผมหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับเขี้ยวเสือนะครับผมที่อยู่ในกระเช้านะครับผมน่าจะเป็นกระเช้าเงินผสมนะครับพี่ๆดูนะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเขี้ยวเสือหมายเลขนี้นะครับหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะครับ ดูนะครับผมดูผิวมันชัดๆเลยนะครับผมอยู่ในกระเช้าแบบนี้เลยนะครับ ถ้าได้ถูกใจนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆ ผิวนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ ห้านะครับพี่ๆนี่นะครับหมายเลขห้านะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่หกแล้วนะครับพี่รายการนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผม นี่นะครับผมหลวงปู่ทวดหมายเลขที่หกนี้นะครับผมเป็นเนื้อว่านนะครับผมองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับผมหมายเลขที่หกนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้ผมได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม นี่นะครับห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ สภาพผิวนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หมายเลขที่หกนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับถัดมานะครับผมเป็นพระซุ้มกอนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมพระซุ้มกอหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับผมนี่นะครับออกมาให้ดูให้ชมกันนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่เจ็ดนะครับผมเป็นพระซุ้มกอนะครับ ดูนะครับพี่ผิวนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ซุ้มกอนะครับผมจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เนื้อดินเก่าเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ หมายเลขที่ เจ็ดนะครับผม เปิดให้ในราคานะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม เปิดให้ในราคาแบ่งปันนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมถัดมาครับผมที่ผมได้รับมาพร้อมกันก็คือพระผงสุพรรณนะครับองค์นี้ก็ได้มาจากที่เดียวกันเลยนะครับพี่ๆรายการนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงสุพรรณนะครับผมหมายเลขที่ แปดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมนี่นะครับ รายการที่แปดนี้นะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระผงสุพรรณนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับพี่ๆสภาพผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าได้ถูกใจนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ สามารถขอดูรูปภาพนะครับผมเพิ่มเติมได้ทุกรายการเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่อันนี้จะเป็นหลังหนังสือปีศูนย์ห้านะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่เก้านะครับรายการนี้นะครับผม แบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับ หลวงปู่ทวดนะครับผมพิมพ์ตัวทอหลังหนังสือปีศูนย์ห้านะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับองค์นี้เจ้าของเดิมแกบอกว่าอยู่ในเลี่ยมกันน้ำเลยนะครับ นี่นะครับผมแกเลี่ยมเก็บไว้นะครับพี่ๆดูนะครับ เป็นหลังหนังสือนะครับผมตัวหนังสือคมชัดแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับหมายเลขเก้านะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาท จะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ สภาพสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบนะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเสียนโตนะครับหลวงปู่ทวดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเสียนโตเนื้อทองแดงนะครับผมเป็นเหรียญเสมารุ่นแรกนะครับผมของหลวงปู่ทวดนะครับรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้เอาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับผมสององค์นะครับสามารถพูดคุยราคากันได้เลยนะครับผมยินดีมากๆนะครับพี่ๆสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญนะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับหลวงปู่ทวดเสียนโตนะครับผมหลังหลวงปู่ทิมนะครับผมหรือว่าพระครูวิสัยโสพลนั่นเองนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับพี่ๆหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมดูกันอีกทีนึงนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมพระพุทธโสธรนะครับผมเนื้อสามกษัตริย์นะครับอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเฉพาะเลี่ยมเก็บผิวนะครับพี่ๆไม่ได้อยู่ในเลี่ยมแบบพร้อมห้อยนะครับผมด้านใต้ฐานจะมีต่อโค้ดเลขหกนะครับผมสามตัวเลยนะครับผมเป็นเลขทองเลยนะครับพี่ๆหมายเลขสิบเอ็ดนี้นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับพระพุทธโสธรหลังสามเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับพี่ๆหมายเลขนี้เอาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆต่อโค้ดนะครับผมตรงนี้เลยนะครับประวัติศาสตร์นะครับผมหมายเลขนี้นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจนะครับสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมถัดมานะครับผมอันนี้ผมเพิ่งจะได้มาเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมลงยานะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับดูนะครับผมหลังยันสี่ลงยานะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับนี่นะครับผมถ้าหากมีเสียงดังรบกวนอย่างไรต้องขออภัยกันด้วยนะครับหมายเลขหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับผมรายการนี้ขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับสำหรับนะครับผมเหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับหลังยันสี่นะครับผมลงยานะครับพี่ๆสภาพผิวนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมลองดูกันได้เลยนะครับผมสวยมากนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสิบสามแล้วนะครับผมเอ่อหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหลวงพ่อปานนะครับผมรายการนี้นะครับหลวงพ่อปานหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมเอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมเป็นพิมพ์ทรงไก่นะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อปานนะครับผมวัดบางนมโคนะครับผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมจับขอบแบบนี้เลยนะครับผมเปิดเปิดผิวด้านหน้าเปิดผิวด้านหลังเลยนะครับพี่ๆพระหลวงพ่อปานรายการนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับผมนิยมนะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สภาพผิวนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ด้านหลังนะครับผมนี่นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมโบราณแบบนี้เลยนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระพุทธชินราชนะครับพี่ๆพิมพ์อินโดจีนนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระพุทธชินราชพิมพ์อินโดจีนรายการที่สิบห้านะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมลองดูผิวกันได้นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบห้านะครับผมดูนะครับ ผิวนะครับผมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ใต้ฐานมีต่อโค้ดด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมเป็น ชินราชพิมพ์อินโดจีนนะครับผมหมายเลขที่สิบห้านะครับผม ห้าร้อยบาทนะครับผมราคาพิเศษแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆ ท่านใดกำลังตามหาอยู่นะครับผมหรือว่ามีมุมไปต่อนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นพระกริ่งนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับนี่นะครับเขย่าแล้วมีเสียงกริ่งอยู่ด้านในด้วยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับผมรายการนี้ขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับพระกริ่งนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบหกนะครับผมเป็นกริ่งปาวเลสนะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบหกนะครับ นี่ผมลงกล้องให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับผม นี่เป็นใต้ฐานนะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับผมใต้ฐานนะครับหมายเลขสิบหกนี้นะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผมสภาพผิวนะครับสวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่ สิบเจ็ดนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ผิวสวยมากนะครับพี่ๆถัดมาครับผมหมายเลขสิบแปดครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับพี่ๆ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมปีสองสี่ แปดสี่นะครับผมเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับผม หมายเลขที่ สิบแปดนะครับ นี่นะครับผม ศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะครับผมหลวงพ่อคงนะครับ หมายเลขนี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผม เอ่อ เป็นหลวงพ่อสดนะครับพี่ๆรายการนี้หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับ ให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญหมายเลขที่สิบเก้านะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับผมเนื้อผงวัดระฆังโคสิตารามหมายเลขนี้นะครับผมเนื้อสวยมากนะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมผิวสวยงดงามแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระสมเด็จเกศบัวตูมนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบนะครับ นี่นะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบใน อี พี นี้กันแล้วนะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับผมก็รีบติดต่อรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆถ้าหากว่าช้านะครับผมองค์ที่ถูกใจอาจจะเป็นของท่านอื่นไปแล้วก็ได้นะครับผมรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการนี้นะครับจะเป็นเหรียญนะครับพัดยศหลวงปู่โต๊ะนะครับปีสองห้าหนึ่งหกนะครับองค์นี้นะครับผมหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับขออนุญาตแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญพัดยศหลังยันตรีนะครับปีหนึ่งหกนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม นี่นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับหลังยันตรีปีหนึ่งหกนะครับ ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจได้เลยนะครับพี่ๆ รายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขยี่สิบสองนะครับ รายการนี้นะครับผมจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมอันนี้ผมดูแล้วเป็นเนื้อว่านวัดพระโคนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับเอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับผมวัดพระโคนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมดูนะครับ เป็นพิมพ์นั่งขัดสมาธิแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเนื้อหามวลสารเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังเจดีย์นะครับ สวยเก่าเดิมแบบนี้นะครับผมถูกใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขยี่สิบสามครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับนะครับผมเหรียญนะครับหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับหมายเลขยี่สิบสามนะครับผมเป็นเหรียญเสมานะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ ถ้าได้สนใจรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผม ถัดมาครับผมหมายเลขยี่สิบสี่แล้วนะครับผมเป็น เหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทานะครับผมรุ่นสองนะครับพี่ๆองค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับสำหรับหลวงพ่อทานะครับพี่ๆวัดพะเนียงแตกนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ดูกันได้เลยนะครับพี่ๆสภาพสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขยี่สิบห้านะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับปิดตาปูโต๊ะนะครับผมปิดทองกรรมการนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับปิดตานะครับผมพิมพ์ปิดทองกรรมการจัมโบ้สองนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมฝั่งตะกรุดตรงนี้นะครับผมนี่นะครับดูกันชัดๆเลยนะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับท่านใดกำลังตามหาอยู่ลองดูลองชมรายการนี้กันดูก่อนได้นะครับผมเป็น หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ชิมพลีนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบหกแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับรายการรองสุดท้ายนะครับผมก็เหรียญเหนือดวงนะครับผมเป็นเหนือดวงสองนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ รุ่นสองนะครับพี่ๆเหรียญนี้สวยมากนะครับพี่ๆเป็นเหรียญลงยาสีแดงนะครับผมนี่นะครับแล้วก็ลงยาที่จีวรนะครับดูนะครับผมต่อโค้ดเก้าเก้าด้วยนะครับผมท่านใดนะครับผมได้ไปก็เป็นถือว่าเป็นเลข มงคลนะครับผมเลขนำโชคเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับรายการนี้นะครับผมเนื่องจากเป็นเลขสวยแบบนี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับ หกร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญเหนือดวงสองนะครับพี่ๆหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับแต่ท่านใดนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกองค์นึงนะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับแต่ท่านใดสนใจสององค์พร้อมกันนะครับสามารถพูดคุยราคากันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมพระราชวัชธรรมโสพลนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับปีสองห้าหกเจ็ดนะครับผมเป็นเหรียญเหนือดวงสองนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยมากๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ หกร้อย บาทนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมก็เป็นเหรียญเนื้อด้วงสองเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะเป็นหน้ากากทองฝาบาทนะครับผมลงยาสีน้ำเงินนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันเลยนะครับพี่ๆสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทนะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนี้เลยนะครับผม ดูนะครับผมผิวสวยมากนะครับพี่องค์นี้นะครับ ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ หมายเลขนี้นะครับผม ดูนะครับต่อโค้ดนะครับตรงนี้นะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับ นี่นะครับผม หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่านะครับยังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับจะทักเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก็ได้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็รีบติดต่อรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับผมทางช่องของผมนะครับจะส่งพระให้ตรงตามในคลิปนี้ทุกรายการเลยนะครับพี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ